หลวงพ่อสุ่นวัดบางปลาหมอ มหาเถราจารย์ผู้ทรงฌานอภิญญา เก่งกล้าในกสิณวิถี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อสุ่นวัดบางปลาหมอ พระอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองกรุงเก่า มหาเถราจารย์ผู้ทรงฌานอภิญญาเก่งกล้าในกสิณวิถี และที่สำคัญท่านยังเป็นพระอาจารย์ของสองพระเกจิอาจารย์ชื่อดัง คือหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ทั้งสองพระเกจิอาจารย์จัดว่าเป็นสุดยอดพระคณาจารย์ ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยทีเดียว หลวงพ่อสุ่นถึงแม้ชื่อเสียงท่านอาจจะไม่โด่งดัง เท่ากับศิษย์รักทั้งสองรูปที่กล่าวมานั้น แต่ในตัวหลวงพ่อเองจัดว่าเป็นพระอาจารย์ที่สำเร็จกรรมฐาน เป็นพระหมอยาที่มีชื่อเสียงมากเมื่อครั้งที่ท่านมีชีวิตอยู่ ชาวอำเภอเสนาอำเภอบางบาน บางไทร และใกล้เคียงต่างก็เคารพรักศรัทธาในตัวท่านมาก ประวัติหลวงพ่อสุ่นวัดบางปลาหมอนั้น แทบจะหารายละเอียดไม่ได้เลย ทั้งนี้เพราะว่าสมัยท่านไม่มีใครบันทึกเรื่องราวเอาไว้และผู้ที่พอจะรู้เรื่องของหลวงพ่อบ้างต่างก็เสียชีวิตกันหมดแล้ว จึงเป็นที่น่าเสียดายมากสำหรับชีวประวัติ เรื่องราวของพระอาจารย์ดังที่เก่งในด้านวิชาอาคมต่างๆ ไม่มีการเล่าขานให้กระจ่างชัดเท่าที่ควร หลวงพ่อสุ่นเป็นสมภารปกครองวัดบางปลาหมออยู่นานพอสมควร อันว่าวัดบางปลาหมอนั้นตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน้อยทางด้านทิศเหนือ อยู่ในท้องที่หมู่หกตำบลน้ำเต้าอำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ห่างจากที่ว่าการอำเภอบางบานประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ใกล้กับค่ายศรีกุกหรือวัดศรีกุกซึ่งครั้งหนึ่งในสมัยที่กรุงศรีอยุธยายังทำศึกกับพม่า พระเจ้าหงสาวดีได้แบ่งกำลังส่วนหนึ่งยกเข้ามาตั้งค่ายที่ศรีกุก เพื่อล้อมกรุงศรีอยุธยาเอาไว้แล้วเข้าโจมตีภายหลัง เขตวัดบางปลาหมอขึ้นอยู่กับอำเภอบางบาน เป็นเขตแดนติดต่อกับตำบลบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดบางปลาหมอในอดีตเคยเป็นวัดที่รุ่งเรืองมาก่อน เพราะหลวงพ่อสุ่น ท่านเป็นพระแก่กล้าทางวิทยาคมปกครองด้วยความเมตตา ท่านยังเป็นพระหมอช่วยผู้ที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยให้พ้นทุกเวทนา อีกทั้งท่านยังเป็นพระนักพัฒนาธรรมนุบรังสรรค์หมู่กุฏิสงฆ์ให้เจริญรุ่งเรืองทางถาวรวัตถุอีกด้วย เหตุนี้จึงมีผู้ให้ความเคารพนับถือท่านมาก ในว่ามีเจ้านายจากกรุงเทพเคยมาพักที่วัดให้ท่านรักษาโรคด้วย วัดบางปลาหมอสร้างขึ้นเมื่อใดใครเป็นผู้สร้างไม่ปรากฏหลักฐาน สันนิษฐานว่าคงสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หรือต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ส่วนที่ได้ชื่อว่าวัดบางปลาหมอ นั้น สมัยก่อนมักนิยมเรียกขานชื่อหมู่บ้านตามภูมิประเทศและสิ่งแวดล้อมละแวกนั้น ที่หมู่บ้านบางปลาหมอเป็นพื้นที่ลาดลุ่มน้ำท่วมถึงเข้าใจว่า คงจะมีปลาหมอมากกว่าปลาชนิดอื่นๆ ชาวบ้านจึงเรียกชื่อสภาพแวดล้อมตามที่เป็นอยู่ว่าบ้านบางปลาหมอ มีผู้ใหญ่เล่าสืบต่อกันมาว่า มีชาวบ้านบางปลาหมอทูลเกล้าถวายต้มปลาหมอแก่ในหลวง แต่ไม่ทราบว่ารัชกาลใดเมื่อมีการสร้างวัดขึ้นมา จึงใช้ชื่อตามหมู่บ้านเรียกขานกันว่า วัดบางปลาหมอ สภาพของวัดเริ่มแรกเข้าใจว่าพอจะเป็นที่บำเพ็ญกุศลในทางศาสนาได้เท่านั้น แล้วมาต่อเติมภายหลังจนเป็นวัดที่รุ่งเรืองมาทุกวันนี้ สำหรับหลวงพ่อสุ่นนั้นไม่ทราบว่าท่านมาจากไหน เพราะไม่มีหลักฐานหรือคำบอกเล่าปรากฏเลย และจากการลำดับเจ้าอาวาสของวัดเท่าที่ทราบ ก็มีหลวงพ่อสุ่นเป็นเจ้าอาวาสองค์แรก แต่ก่อนหน้านี้จะมีเจ้าอาวาสก่อนหลวงพ่อสุ่นอีกหรือไม่ก็ไม่ทราบได้ ลำดับเจ้าอาวาสต่อจากหลวงพ่อสุ่นก็มี หลวงพ่อจ้อย เจ้าอธิการเชื้อ พระอธิการณรงค์ พระครูสิริพัฒนกิจจากวัดโคกเสือ มารักษาการเจ้าอาวาสอยู่พักหนึ่ง สมัยที่ดำรงสมณศักดิ์เป็นพระครูสังฆรักษ์สงุน ต่อมาก็เป็นพระอธิการอู่ พระครูโกวิทวิหารการ หลวงพ่อสุ่นเป็นพระวิปัสสนากรรมฐานผู้ทรงอภิญญา มีวิชาอาคมไสยเวทเปี่ยมล้นนอกจากนี้ยังเป็นพระหมอรักษาไข้ช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่สาธุชนทั่วไปอีกด้วย ปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสุ่นที่ปรากฏและเล่าสืบต่อกันมามีอยู่หลายเรื่องด้วยกัน จากบันทึกของพระราชพรหมยานหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ลูกศิษย์รูปหนึ่งของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคได้บันทึกไว้ว่า หลวงพ่อสุ่นเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อปานครั้นหลวงพ่อปานบวชแล้ว ก็ไปจำพรรษาอยู่กับหลวงพ่อสุ่น ที่วัดบางปลาหมอเพื่อศึกษาเล่าเรียนวิชาคมต่างๆ จากพระอาจารย์ซึ่งหลวงพ่อสุ่นเองก็รักใคร่ ในตัวของหลวงพ่อปานถ่ายทอดวิชาอาคม ต่างๆให้หลวงพ่อปานนั้น มีความรักอยากจะเรียนทางหมอรักษาคนไข้แต่หลวงพ่อสุ่น อยากให้ศิษย์รักรับวิชาอาคมต่างๆเอาไว้ด้วย ดังนั้นการเรียนการสอนจึงมีทั้งสายเวทและทางหมอยาควบคู่กันไปด้วย หลวงพ่อสุ่นท่านสำเร็จทางด้านกสิณท่านก็ให้หลวงพ่อปานเรียนกสิณให้เรียนทางวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งหลวงพ่อปานท่านก็ตั้งใจมานะศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆ จากพระอาจารย์จนสำเร็จอภิญญาได้กสิณต่างๆ จนครบทั้งวิปัสสนากรรมฐานท่านก็ได้มา การเรียนวิชาของหลวงพ่อปานใหม่ๆ นั้น หลวงพ่อสุ่นท่านได้แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆไว้ให้ปรากฏหลายอย่างเช่น วันหนึ่ง หลวงพ่อสุ่นท่านให้หลวงพ่อปานรดน้ำมนต์ให้คนไข้ หลวงพ่อปานเห็นน้ำมนต์ในตุ่มเหลือน้อยแล้ว ก็จะไปตักน้ำมาทำน้ำมนต์เพิ่มอีกหลวงพ่อสุท่านก็ห้ามไว้ท่านบอกว่า ไม่ต้องไปตักหรอกปานเอ้ยพ่อตักไว้ให้แล้วรดไปเถอะ หลวงพ่อปานตักน้ำมนต์ในตุ่มรดคนไข้ซึ่งหลวงพ่อปานเองมาเล่าให้ฟังภายหลังว่า วันนั้นรดน้ำมนต์ให้กับคนไข้ประมาณห้าสิบคน น้ำในตุ่มยังยุบไม่ถึงคืบตุ่มนั้นก็เป็นตุ่มเล็กๆพอตอนหลังท่านไปถามหลวงพ่อสุ่นก็ได้รับคำตอบว่าพ่อเอาใจตักแล้ว จากนั้นท่านก็สอนวิชาใช้คาถาตักน้ำให้หลวงพ่อปานก็คือวิชาอาโปกสิณนั่นเอง หลวงพ่อสุ่นเป็นพระที่มีวิชาอาคมสูงมาก ท่านจะตรวจดูด้วยญาณทิพย์ของท่านเสมอ ก่อนที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆแล้วก็รักษาตามโรคนั้นผู้ป่วยที่มาให้หลวงพ่อรักษาจะหายกลับไปทุกราย ยกเว้นผู้นั้นไปไม่ไหวถึงฆาตจริงๆก็ช่วยไม่ได้ในเรื่องของอิทธิฤทธิ์ต่างๆนั้น ท่านมักจะไม่ทำให้ผู้ใดเห็นเกรงว่าจะกลายเป็นพระผู้อวดคุณวิเศษไปนอกจากหลวงพ่อปานที่ขณะเรียนวิชาอยู่กับท่านเท่านั้น หลวงพ่อสุ่นอยู่วัดท่านก็ทำนุบำรุงซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆไปเรื่อยๆต่อเติมสิ่งที่ชำรุดไปทีละอย่างสองอย่างตลอด ปัจจัยที่ญาติโยมให้มาจากการรักษาโรคท่านก็นำมาซ่อมสร้างวัดจะปรากฏชัดเมื่อปลายปลายสมัยหลวงพ่อสุ่นประมาณปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสาม ได้มีการก่อสร้างครั้งใหญ่อันมีหลวงพ่อสุ่นคณะสงฆ์ทายก ทายิกา ชาวบ้านต่างก็ร่วมมือกันทำนุบำรุงวางแผนผังก่อสร้างเสนาสนะภายในวัดต่างๆกันใหม่ก็มีอุโบสถมีลักษณะเป็นศิลปะแบบไทยภายในมีภาพเขียนเรื่องราวประวัติของพระพุทธเจ้าฝีมือวิจิตรบรรจงสวยงามส่วนพระประธานพุทธลักษณะงดงาม ปัจจุบันทางวัดรื้อโบสถ์เก่าออกแล้วสร้างใหม่ขึ้นแทนเพราะของเก่าชำรุดทรุดโทรมเต็มที วิหารพระพุทธไสยาสน์อยู่หน้าอุโบสถ ศาลาการประเรียนเป็นเสาไม้แบบไทยๆสร้างใหม่ของเดิมสร้างเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ประดิษฐานรูปปั้นบรมครูแพทย์ชีวกโกมารทัต ด้วยในยุคของหลวงพ่อสุ่นนั้นนอกจากท่านจะช่วยบำบัดโรคภัยไข้เจ็บ ให้แก่ประชาชนทั่วไปแล้ว ท่านยังเป็นพระเถระผู้มีความสามารถในทางเทศนาอบรมสั่งสอนสาธุชนอีกด้วย ท่านจะขึ้นเทศบนศาลาการประเรียนชาวบ้านทั้งไกลและใกล้จะเดินทางมาฟังธรรมจากท่านเป็นจำนวนมาก และก็มาอยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดก็ไม่ใช่น้อย ขอขอบคุณข้อมูลภาพจาก เอฟ บี ตำนานเล่าขานพระผู้ทรงฌานอภิญญา ครูบาอาจารย์ผู้เรืองวิชาอาคม